สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน็อตนะฮะใน channel ของ SaleNott Mitsu อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับรถนะครับ TRITON นะคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น TRITON ตอนเดียวนะครับราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็น โฟร์ wheel นะแล้วก็ที่สำคัญคือเราแต่งจัดเต็มให้แบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถของพี่วินัยนะครับอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเรากำลังจะทำการส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็จะบอกว่าคันนี้จัดเต็ม full option เลยแต่พิเศษนิดนึงนะปกติเราจะเห็นแนวดุๆอะไรอย่างนี้แต่คันนี้เขาใส่สเกิร์ตหน้าให้ด้วยนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับว่าตกแต่งอะไรบ้างนะแต่อย่าลืมนะเข้ามาช่องน็อตแล้วนะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพร้อมไหมยังพร้อมแล้วเราไปดูรถกันเลยครับผมไปกันเลย โอเคเรามาดูรถกันนะครับคันนี้นะครับเป็น TRITON ตอนเดียวสีขาวนะรถเดิมๆนะครับจะไม่มีอะไรมาเลยนะจะเป็นล้อกระทะด้วยซ้ำนะครับแต่คันนี้ที่ลูกค้ากำลังจะได้เห็นเนี่ยก็เราจะตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับมีโลโก้นะครับ TRITON นะ TRITON สปอร์ตแบบนี้เลยนะตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้เป็นสีดำด้านนะฮะ TRITON นะส่วนกระจังหน้าพวกนี้ชิ้นส่วนพวกนี้เป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะครับแต่ที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้ของเดิมไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับเราได้ทำการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะแบบนี้เลยออกมาหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตนะตัวนี้เป็นสเกิร์ตแบบหูแดงใส่เอาเท่เฉยๆนะตัวนี้จริงๆแล้วถ้าก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ติดสเกิร์ตอ่ะมันก็จะเป็นหน้าตาเดิมๆนะหรือว่าอีกแนวนึงก็จะเป็นพวกกันชนเหล็กนะแต่คันนี้พิเศษครับใส่สเกิร์ตแบบนี้จริงๆแล้วรถกระบะที่เขาแต่งใส่สเกิร์ตอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกกระบะยกสูงสี่ประตูกระบะแคบอะไรเงี้ยแต่คันนี้มาใส่ในตอนเดียวเท่ๆแบบนี้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ อ่ะครับในส่วนของด้านข้างนะครับเราได้ทำการตกแต่งนะคิ้วล้อนะครับตัวนี้แบบมีหมุดนะก็คิ้วล้อทำให้รถนะครับดูอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นรับกับล้อแม็กที่เราติดตั้งเข้าไปนะฮะนอกจากคิ้วล้อแล้วนะครับเราก็จะมีล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบหกนะเป็นลายหยดน้ำนะครับก็เป็นล้อแม็กนะของเดิมเรา turn ออกไปเลยนะครับเป็นล้อกระทะนะเราถอดออกไปเลยติดตั้งล้อแม็กแบบนี้ให้เลยนะครับคันนี้ใส่ยางแม็กซิสนะก็จะเป็นล้อขอบสิบหกนะครับเลี้ยวเต็มซุ้มเลยนะฮะตัวนี้นะเป็นลายหยดน้ำแล้วก็มีน็อตอะไรพวกนี้โอ้ติดตั้งให้ครบทั้งชุดเลยครับก็คือออกรถไปลูกค้าแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้ขับใช้งานได้เลยนะแล้วก็ในชิ้นส่วนถัดมานะครับที่เราเห็นนะครับเป็นลายโคลนอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นตัวของสติ๊กเกอร์สาดโคลนนะครับตัวนี้มีให้เลือกถึง ยี่สิบ กว่าแบบเลยนะครับตัวลายโคลนอย่างเงี้ยนะฮะเลือกได้นะแล้วก็จะมีตัวของสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยครับจะใช้คำว่า TRITON เหมือนเดิมก็ได้หรือว่าอันนี้ลูกค้าเป็นอยู่ที่ฟาร์มนะทำเจ้าของฟาร์มนะก็จะเป็นชื่อฟาร์มนะครับแบบนี้เลยนะเออตัวนี้เราแต่งตกแต่งให้นะครับแล้วก็กันศาสตร์ตัวนี้เราก็ติดตั้งเข้าไปให้นะฮะส่วนฟิล์มนะครับที่เห็นนะคันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับหกสิบ แปดสิบนะครับมองจากด้านนอกอย่างเงี้ยมืดตื้อเลยแต่เวลาที่เรามองจากข้างในนะครับก็จะสว่างมากนะสำหรับฟิล์มนะครับถัดลงมานะฮะก็จะเป็นเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับตัวนี้เบ้ากันรอยมือเปิดเป็นโลโก้ TRITON แบบนี้เราใส่สีดำด้านให้รับกับมือเปิดสีดำด้านนะครับคันนี้คุมโทนนะอุปกรณ์ที่ใส่เนี่ยก็จะแบบดำด้านหมดเลยนะให้คุมโทนกับตัดสีขาวแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยครับส่วนบันไดข้างนะฮะตัวนี้นะบันไดข้างก็คือของ Iron X นะฮะตัวนี้นะติดตั้งแบบแข็งแรงเลยนะครับเอาง่ายๆเลยว่าโอ้ย งานแข็งแรงมากนะครับตัวนี้ไว้ใช้จริงๆแล้วโดยพื้นฐานของรถเดิมๆเขาไม่มีมานะครับอันนี้เราติดตั้งบันไดข้างแบบนี้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับเราก็จะมีตัวของ roll bar ตัวนี้ roll bar Outlander นะฮะก็จะเป็นทรงสไตล์แบบนี้เนี่ยรัดของได้อะไรได้นะครับทุกอย่างเลยบรรทุกของใส่เท่ๆได้นะจริงๆของเดิมอ่ะก็ยังมีอยู่นะครับไม่ได้ถอดออกนะแต่เราจะติดทับเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็น roll bar เหล็กแบบนี้แข็งแรงนะครับตัวนี้นะก็ประมาณนี้เท่ๆนะด้านข้างประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านหลังนะฮะคันนี้นะครับด้านหลังนะก็จะเป็นกระบะ liner ที่เราติดตั้งให้นะเป็นกระบะ liner ของแท้มิตซูบิชิแบบนี้เลยนะฮะก็จะเป็นหูรัดเนี่ยครับเป็นแบบเหล็กนะตัวนี้นะแข็งแรงนะครับก็ไว้รัดกับ roll bar อะไรพวกนี้ได้นะเพิ่มเติมนะแล้วก็อีกอย่างนึงฮะกันชนท้ายตัวนี้กันชนท้ายนะครับของ Outlander นะตัวนี้ก็จะมีหูลากแดงอย่างนี้นะครับให้สองหูเลยนะครับก็จะเป็นกันชนท้ายกันชนเหล็กแบบนี้แข็งแรงแน่นอนนะฮะก็จะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนอย่างนี้นะครับและเราติดตั้งกล้องถอยหลังให้ด้วยเพราะเราทำงานคู่กับจอคันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนจอให้ลูกค้าด้วยนะครับคันนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังแบบนี้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ โอเคสำหรับภายในนะฮะตัวนี้นะก็ตกแต่งให้ด้วยนะครับก็จะเป็นจอหน้านะตัวนี้จริงๆแล้วจอจะบอกความลับนิดนึงจอหน้าเป็นจอแท้ของ Mitsubishi นะของรุ่น Xpander ปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้นะเป็นจอแท้เข้าล็อกเลยไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรเลยนะครับก็เสียบสายตรงรุ่นเลยนะฮะตัวนี้นะเราติดตั้งให้ลูกค้าไปด้วยเพราะว่าเราจะทำงานคู่กับตัวกล้องหลังนะครับเวลาเราถอยหลังอะไรพวกนี้ก็จะขึ้นที่จอให้ด้วยนะส่วนหัวเกียร์หนังอะไรพวกนี้นะครับปุ่มพวกนี้เบาะก็เป็น พี วี ซี สังเคราะห์นะครับตัวภายในคอนโซลประมาณนี้จริงๆก็เท่ๆนะครับส่วนติดกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะติดเพื่อบันทึกเหตุการณ์ได้เนี่ยฮะฟิล์มเซรามิกอะไรพวกนี้ก็ในส่วนของตัว โฟร์ wheel นะฮะก็จะมีปุ่ม โฟร์ wheel แบบนี้ให้นะครับแล้วก็เกียร์นะเป็นเกียร์หก speed แล้วนะครับตัวนี้นะตัว โฟร์ wheel ถ้าเป็น โฟร์ wheel นะเกียร์ธรรมดานะก็เป็นหก speed นะฮะแล้วก็มีระบบ โฟร์ wheel นะครับก็จะมีตัวของ diff lock นะครับปุ่มพวกนี้ให้นะคันนี้ติดไฟตัดหมอกไปใช่ไหมก็จะมีปุ่มกดเปิดปิดไฟตัดหมอกคันนี้เราติดตั้งพิเศษเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะพอดีว่าตอนเปิดคลิปลืม present ให้ดูนะครับ อ่ะครับแล้วที่ผมติดค้างไว้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับคันนี้นะเป็นโช้คฝากระโปรงนะฮะแบบนี้เลยนะใช้งานง่ายนะ นี่ใช้งานง่ายแบบนี้เลยครับโช้คฝากระโปรงถ้าใครมาจากช่อง YouTube นะทักมานะแถมให้ด้วยนะ ง่ายๆครับแบบนี้เลยครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับชื่นชอบกันไหมครับสำหรับรถคันนี้นะครับ TRITON ตอนเดียวนะขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะแต่ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะตกแต่งแบบนี้หรือแนวที่ดุดันกว่านี้ก็สามารถทักหาน็อตก็ได้นะครับเบอร์โทรน็อตอยู่ด้านล่างนะแล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับที่ผมจัดอยู่นะครับเป็นโปรโมชั่นดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะตกแต่งให้แบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นดาวเยอะอ่าถ้าสมมติลูกค้าที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นดอกเบี้ยพิเศษอันนี้ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะอย่าลืมนะเบอร์โทรน็อตนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เก้าสี่ศูนย์ โทรด่วนมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะกับรถหล่อๆคันนี้นะโอเคสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.